สวัสดีครับทุกคนก็ไม่ได้เจอกันนานเลยวันนี้ผมจะมารีวิวตัวอีเวนต์3ตัวก่อนนะ จะเป็น TV Santa แล้วก็ Camera Elf แล้วก็ Speaker Reindeer มั้ง ไม่รู้ชื่ออะไร ผมก็ไม่ได้ดูมา Reindeer Speaker ก็ผมก็จะมารีวิวพร้อมกับ เล่น map ใหม่ให้ดู เป็นด่านใหม่ ก็ที่หายไปนานเพราะว่าช่วงนี้ก็มีสอบมีงานต่างๆ ก็ถ้ามุดอยากเล่นก็จอยตามเหมือนจอยยูทูบเบอร์คนอื่นเลย จอยยูทูบเบอร์ยังไงก็จอยแบบนั้นแหละ หรือว่าไปดูคลิปสอนจอยก็ได้ มันกดไปที่โปรไฟล์เดี๋ยวก็จอยได้เอง ตอนที่พี่ on อยู่เท่านั้น on แล้วก็เล่นเกมด้วยนะ เดี๋ยวก็จะมารีวิวเอาโหมด medium พอ เผื่อเจอ wave Evil Wave ด้วยเห็นคนอื่นเขาเจอกัน เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เล่นก็ไม่ได้รู้อะไร ตัวใหม่ๆ พวกตัวเติมก็จะไม่ได้เติมนะ ไม่ได้เติมมารีวิว พวกตัวที่หาได้ก็จะพยายามหามารีวิว ก็เดี๋ยวขอ ฟาร์มก่อน เดี๋ยวก็ขอตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จแล้ว ก็ตอนนี้ผมก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ผมจะมารีวิวตัวนี้ก่อนเลย ตัวระดับ epic ตอนแรกก็คิดว่าเป็นตัวคล้ายๆ Turkey Speakerman ที่เป็นตัวต้นที่ดีมาก แต่เห็นราคาวางตอนแรกแล้วว่าไม่ใช่แล้ว ขั้นแรกวาง 500 บาท damage 250 range 15 cooldown 0.5 วิ อัพขั้นต่อไป 750 damage เป็น 500 ระยะเป็น 20 cooldown เป็น 0.5 วิเหมือนเดิม อัพขั้นต่อไปใช้ 1,500 damage เป็น 800 ระยะเป็น 25 cooldown เป็น 0.4 วิ อัพขั้นต่อไปใช้ 2,500 damage เป็น 1,100 ระยะเป็น 28 cooldown 0.2 วิ ก็เป็นตัวเริ่มเกมที่ผู้เล่นใหม่เล่นด่านคริสต์มาสแป๊บๆก็น่าจะได้แล้ว เพราะเป็นตัวที่หาง่ายสุดในกล่องคริสต์มาส ผมว่าน่าจะดีดีด้วยตัวนี้ เอามาลองดูตัวนี้แทน ตัวที่ผมคิดว่ามันไม่ควรเป็นระดับ legend ได้ เพราะว่ามัน น่าจะกากกว่าตัว เรนเดียอีก เพราะว่าเรนเดียมันเป็นตัวที่มี AOE damage ถึง 1,000 เลย มาดูตัวนี้กันว่าจะเป็นไง ค่าวางเมื่อกี้ก็100 บาท damage 200 ระยะ 10 cooldown 1 วิ น่าจะเป็นตัวต้นมั้ง damage กลายเป็น 300 และระยะ 12 cooldown 0.8 วิ อัปเกรด 300 damage กลายเป็น 450 ระยะ 15 cooldown 0.6 วิ อัปเกรดขั้นต่อไป 400 damage กลายเป็น 500 ระยะ 18 cooldown 0.4 วิ อัพอีก 1,500 damage กลายเป็น 1,500 ระยะ 35 cooldown 0.5 วิ อัพเข้าไปอีก 2,000 damage กลายเป็น 1,500 ระยะกลายเป็น 40 cooldown เป็น 0.25 วิ ก็น่าจะกากกว่าจริงแหละ เหมือนระยะมันจะไกลกว่า แต่มันไม่มีวง AOE แล้วมันเป็นตัวที่ตีรัวน้อยกว่าด้วย ก็ตามนั้นน่ะ อัพน่าจะแพงกว่าด้วย เพราะว่ามันอัพ 6 ขั้นหรือเปล่า นี่อัพ 4 ขั้น เดี๋ยวมาดูตัวทำตังดีกว่า ตัวนี้แหละ ตัวดีเลย ตัวทำตังที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ ค่าวาง 200 ได้เงิน 100 บาท อัพขั้นต่อไป 200 ได้เงินกลายเป็น 150 บาท อัพขั้นต่อไป 500 ได้เงินกลายเป็น 300 บาท อัพขั้นต่อไป 800 ได้เงินกลายเป็น 500 บาท อัพขั้นต่อไป 1,100 ได้เงินกลายเป็น 750 อัพขั้นต่อไป 2,000 ได้เงินกลายเป็น 1,100 อัพขั้นต่อไป 3,000 ได้เงินเป็น 1,500 อัพขั้นต่อไป 6,000 ได้เงินกลายเป็น 2,000 อัพตัน ก็ตัวนี้เป็นตัวที่วางได้แค่ 3 ตัวนะ ตัวทำเงิน แต่ก็ถือว่าดีมาก ถ้าเทียบกับตัวทำเงินตัวก่อนๆที่วางได้ ตัวแรกก็เป็นวิทยาศาสตร์นักวิทย์คาเมล่ามั้ง วางได้แค่ 4 ตัว หรือ 5 วะ เออ 4 แล้วก็พัมกินฟาร์มวางได้ 5 ตัว ตัวนี้เป็นตัวที่วางได้ 3 ตัว แต่ก็ได้เงินเยอะกว่าทั้งพวกนั้นอะมารวมกัน ได้เงินน้อยกว่า ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิวนะ ก็ชนะพอดีเลย ยังไม่เจอตัว Evil Wave เลย เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะมาตามล่า Evil Wave ว่ามันมีอะไรมั่ง ก็จบไปแล้วรีวิว ก็ห่างหายอาจจะหายไปนานอีก เพราะว่าด้วยแบบเริ่มสอบ หรือหยุดอีก 5 วัน หยุดอีก 5 วันก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไปเที่ยวกับครอบครัว ก็อาจจะไม่นี่ แต่ก่อนจากไปก็ขอสุ่มกัน โอ้ย โทรศัพท์ด้วย อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งว่าโทรศัพท์มันก็เริ่มไม่ไหวแล้วในการเล่นเกมต่างๆ ก็เดี๋ยวสุ่มกัน เปิดกล่อง มันแจก boost เยอะมากเลย น่าจะไม่ต้อง on มาเอา boost เลยเนี่ย เห็นไหมได้แล้ว ระดับ legend ได้ง่ายกว่าตัว epic อีกมั้ง ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะมารีวิว Godly ต่อ เพราะว่า Godly มันเป็นตัวที่มีลูกเล่นเยอะอยู่ Godly ใหม่อะนะ ไม่ใช่ Godly เก่า Godly เก่านี่ไม่ได้รีวิวไฟล์หาย ก็จบกันไปแล้วกับคลิปนี้ บ๊ายบาย